สวัสดีจ้า มาพบมาพบกันกับเจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่าจ้า
สวัสดีค่ะเจนนี่สวัสดีค่ะเจนตี้ไปถ่ายบัตรประชาชนมาเนี่ย แท็กซี่มีบัตรประชาชนแล้วบอกเลย
มันปีไปไม่ใช่ชนแล้วค่ะ
อะไรสวัสดีค่ะพี่น้อง
อีกายหลับเหรออีกายน่ะ
อืม อืม
ไหนอีกาย
พาเจนตี้ไปถ่ายบัตรประชาชน
ไหนอีกายวะ
ก็ไปสมัครเรียนมาด้วยไปสมัครเรียนด้วย
เฮ้ย ดูหน้าดูหน้าคนโมโหที่ไหนน่ะดูหน้าคนโมโหดูหน้า
หนูตาหนูพูดเลย
อืม
ดูหน้าคนขี้โมโหดูนะอีกายน่ะ
ดูหน้าเขามาโหนะคะผมเคยพูด
อืม
กำลังจะไปหาหมอค่ะพี่น้องกำลังจะไปดูให้หมอดูฟันให้ค่ะว่าจะทำได้ไหม
หนูเคยอยู่
เพราะว่าจองคิวได้วันนี้ค่ะสี่โมงครึ่งนะคะตอนนี้ก็สี่โมงกว่าแล้ว
หนูไม่ต้องดูฟันใช่ไหมแม่ ฉันกว่า
กำลังออกไป
ไปอินเตอร์แตก
พาเจตตี้ไปสมัครเรียน
แต่มันไม่ใช่
เสร็จก็พาไปถ่ายบัตรประชาชน เสร็จก็เลยมานี่อีกรอบหนึ่งมันยังไม่ได้เข้าบ้านเลยนะคะออกมาตั้งแต่นู่นแหละ
ตลาดก็
เดี๋ยวนะ
สงสัยเราจะห้าโมงเย็นนู่นแหละถึงบ้านเนี่ย
เคยเหมือนเคยเห็นอันเนี้ยแม่เราเคยเห็นที่ไหนเนี้ย
อะไร
เนี่ยเคยเห็นที่นี่
เหรอ
เคยเห็นที่นี่
ที่นี่มันที่ไหนน่ะ
ไม่รู้สมุทรสาครจบเลย โรงพยาบาล
วิลล่าเอ
โอ้ยนอน
สมุทรสาคร
อะไร
ก็เลย
ทำไมมันมืดมืดอย่างเงี้ย
ได้เวลา
กล้อง
ไม่ใช่นะเพราะว่ากระจกไม่ได้ล้าง
เอา ข้างเนี้ยแม่หายไปไหนอยู่
อืมกล้องเองค่ะ
แต่เล็บข้างเนี้ยแม่หาย
ไม่โทษกล้องเองเลย
กระจกอีพลอยอ่ะมันไม่ล้างนะคะพี่น้องค่ะอย่ามาโทษกล้องฉันนะกล้องฉันน่ะใสแจ๋วเลยแต่กระจกหน้ารถมันอ่ะมันไม่เคยล้างค่ะมันขับอย่างเดียวค่ะ
กล้า กล้าพูดนะคะ
นี่อีอ้วนเนี่ยมันไม่เคยล้างเนี่ย
กล้าพูดนะคะเฮียเท่า
นี่ไปดูดิ ทำไมแม่ไม่มีนิ้วกลาง เมืองก้าวค่ะอีถ้าอะไร อะไรก็อันนี้หาย
แต่ตี้จริงไหม
จริงอะไร
รถมามีไม่เคยล้าง
ไม่จริงค่ะ
ไม่จริง
อืม
มา
เอาความจริงมามีเจนตี้อย่าไปโกหก
รู้
โอ้
เอาความจริงเอาความจริงล้างหรือไม่ล้าง
หลาง
ปีที่แล้วเหรอ
ไม่ใช่จะปีที่แล้วก็มั่วแล้ว
ตอนไหนล้างตอนไหน
ล้างบ่อย
เอาก็พ่อวันไหนพ่อนะปกติพ่อวันไหนพ่อหยุดหรือว่าวันไหนพ่ออยากล้างก็ล้างใช่ไหมแม่
อ๋อแสดงว่า
แล้วแต่อารมณ์
แสดงว่าตอนนี้พ่อไม่ได้หยุดไม่ได้ล้าง
ไม่ตั้งแต่ลงพ่ออยากล้างก็อยากล้างไม่อยากล้างก็ไม่ล้าง
เออ
พ่อนะใคร
จะน่าแปลก
ทำไมถึงเรียกว่าตนาแปลกอ่ะ
อ้าว มึงจะบอกรีวิวบ้านไปนะ
ไปดูในรีวิวบ้าน
ไปดูในรีวิวบ้านนะ
อยากรู้ว่าทำไมถึงเนี่ย
ถ้าอยากรู้ตนาแปลกนะต้องไปดูในรีวิวบ้านของเซนตี้นะเดี๋ยวจะลงให้ดู
อ่ะ
อันนี้วัดอะไรอ่ะ
วัดอะไรนะ
นี่ไงวัดที่เรามาเที่ยวกัน
เจริญผล
ลืมอ้าวหนูยังไม่ใส่เสื้อผ้าเนี้ย
วัดบ้านไร่เจริญผลโอ้ย
ไม่ใช่เรามาเที่ยวกันจำไม่ได้นะตอนนั้นนะ
วัดสามพันทาง
มันลอยกระทง
เข้าไป
แล้วเหรอนี่เหรอ
เลี้ยวเข้ายังไง
อุ้ยถึงเร็วจังจัง
คลินิกทันตกรรม
ฆาตกรรมเหรอ
อะไรนะ
เอาเขาให้ไปแล้วพ่อ
โอ้ยฆาตกรรมเหรอ
ขอบคุณค่าลูก
ฆาตกรรมเหรอ
ขอบคุณค่ะ
ฆาตกรรมนี่มันอะไรอ่ะ
เออฆาตกรรมสัตว์เลี้ยงไง ฆาตกรรมคือฆ่าเลือด
ถึงแล้วจ้าถึงแล้วจ้า นี่ไง อุ้ยทำไมมันมืดจังเลยอ่ะกล้องอ่ะ เร็วเร็วเร็ว
นี่คือ
อุดฟันทำฟันก่อนนะคะ
ทำไมปกติคือมันหลุดก่อนมันค่อยขึ้นมา
ติค่ะ
แน่แน่แน่
เราขึ้นมาซ่อม
ตอนนี้กำลังอยู่ในคลินิกนะคะ
แบบนี้คือรู้สึกไม่ยอมเลยใช่ไหม
กำลังรอทำประวัติอยู่ค่ะ โอเคค่ะเข้าไปหาหมอมาแล้วเดี๋ยวออกไปคุยกันข้างนอกนะคะ เพราะว่าตรงนี้เราก็ไม่สะดวกคุยเท่าไหร่นะคะเพราะว่าอยู่ในคลินิกค่ะ
อืม
แต่ไปเจอกันข้างนอกเราจะคุยให้ฟังนะคะ ดูให้หน่อยคุณหมอเซนเต้
อืม ถ้าต้องการ มันต้องการเหมือนว่ามันจะ เหมือนจะหัก
ไม่เหมือนแล้วค่ะมันหักแล้วค่ะ
อ๋อมันหักแล้วแต่ว่ามันไม่ได้แปรงฟันมา สิบปี เอ้ย เออ
หมออันนี้มั่วแล้วหมออันนี้มั่วแล้ว
อันข้าง ยีฟันอีกรอบ อาปาก อืมเพราะตรงนี้เหมือนว่ามันจะเลยไป
สวัสดีค่ะสวัสดีอีกรอบนะคะพี่น้องตอนนี้นะก็เริ่มออกออกมานอนรอข้าเจ้า อยู่ในรถนะคะ เข้าไปหาหมอมาละ สรุปแล้วก็คือ มันอุดไม่ได้ มันอุด อุดไม่ได้แต่ว่า เว้นแต่เราเราจะถอน ฟันข้างหน้าตรงนี้ออกแล้วก็ใส่ฟันปลอม อันนี้ก็ จะมีค่าใช้จ่ายน้อยหน่อย ทั้งหมดก็อยู่ประมาณ สี่พัน นะคะ แต่ถ้าไปรักษาไอ้ละรักษารากฟันเหรออะไรที่เขาบอก รักษารากฟันแล้วค่อยมาทำอะไรอะไรครอบอะ มันจะแพง ค่ารักษารากฟันก็หกพันแล้ว แล้วทีนี้ก็ค่าทำไอ้นี่ครอบอะไร หมื่นสอง รวมทั้งหมด ที่จะต้อง ใช้จ่ายหมื่นแปดเปอร์เซ็นต์ โอ้ ไม่ค่ะ ไม่ไหวค่ะ ถ้าเป็นแบบว่าทำ ถอนแล้วก็ใส่ฟันปลอมแบบว่า ถอดเข้าถอดออกได้น่ะ สี่พัน เออ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็พอลุ้นอยู่ สี่พันนะพอทำอยู่ แต่ถ้าแปด เอ้ย หมื่นแปดนะ โอ้ ไม่มีปัญญาหรอกค่ะ กำลังคิดอยู่ว่าจะยังไงดี ก็อยากทำนะ สี่พันนะก็อยากทำอยู่แต่ว่ามันก็แพงอยู่นะ สี่พันนะ เขาบอกรากมันอะไร มันเป็นโพรงเข้าไปถึงอะไรเส้นประสาทแล้วมันก็เลย อุดไม่ได้ ถ้าอุดนะมันก็จะหลุด อุดมันก็จะหลุดอยู่ดีอ่ะ ก็เลยบอก มันอุดไม่ได้ เดี๋ยวจะว่าจะถอน ถอนออกไปเลยแล้วก็ ใส่ฟัน ปลอม คุณหมอจะปรับอันนี้ให้ด้วยนะ สี่พันก็น่าดูอยู่นะ เขาบอกว่าถ้าจะทำ ถ้าตัดสินใจจะทำ วันไหนก็ให้โทรมานัดเขาได้ ให้คิด ให้นำบัตรมาแล้ว ให้นำบัตรมาแล้ว แต่ว่าเรายังไม่ได้ตัดสินใจทำนะคะ นี่มันอะไร โครงการพันท้ายพลาซ่า ตำบลพันท้ายนรสิงห์ อำเภอเมืองสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสาคร อ๋อ ที่อยู่ อันนี้นามบัตร คลินิกนะ ทันตกรรมอะไรนะ อ่านไม่ออกอ่ะ ภาษาไทยแต่ว่ามันมีแต่ตัวสะกดอ่านไม่เป็น Your Smile บอกโอ๊ยอ่านไม่ออกอ่ะ ตอนนี้แทนตี้กำลังไปถอนฟันน้ำนม ฟันขุด ฟันไอ้ที่มันโยกโยกมันยังไม่ออกเลยแต่ ตัวไอ้นั่นมันออกมาก่อนแล้วมันดันเข้าไปข้างใน ก็เลยแทนตี้ไปถอนฟันอยู่นั่งรออยู่นะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้กลับบ้านเลยน้องฟ้าก็ร้อง โทรไปหาก็ร้องไห้ อยากไปหา กลับไปนี่จะไปรับน้องฟ้าอีก นี่ก็ค่ำแล้วนะเนี่ย ห้าโมงครึ่งแล้ว ถ้าได้ออกบ้านนะจะข้ามทุกครั้งเลยค่ะ โอ้ย รอเซนตี้ออกมาก่อน ไม่รู้จะได้ออกมาง่ายไหมนะ รอซิตี้มาแล้วก็จะได้กลับบ้านไปรับน้องฟ้านะคะ เดี๋ยวเรื่องทำฟันเดี๋ยวก็ว่ากันนะคะ ตอนเย็นหรือไม่แน่อาจจะ ไลฟ์สดอยู่ตอนเย็นนะคะ ก่อนกลับบ้าน พี่สาวก็บอกว่าอยากไลฟ์สด จะพูดอะไรไม่รู้ บอกเขาจะพูดความในใจ ของพี่สาว ผมนี่ก็ว่าจะไปตัดผมนะเนี่ย ดูว่าจะไปตัดผมด้วยวันนี้ยังไม่ได้ไปตัดเลยนะ ว่าจะไปซอยข้างหลังเนี่ยมันยาวแล้วเนี่ยข้างหลังไปซอยข้างหลังออก จะเอาแต่ข้างหลังไม่ออก เพราะว่ามันยาวแล้ว จะเอาออก เอาให้มันสั้นเลยเตียนคอแล้วมันทิ่มคอแล้วเนี่ย รู้สึกว่ามันจะทิ่มแล้วเนี่ย เนี่ยมันทิ่มแล้ว พอเราเราไว้ผมสั้นอะพอมันทิ่มอย่างเงี้ยรำคาญรำคาญนะ ไม่เหมือนตอนเราผมยาวเนาะ เคยผมสั้นแล้วไง รู้สึกว่ามันจะรำคาญมันจะหนหวยยังไงไม่รู้ แต่เห็นนั่นตอนที่ตัวเองผมยาวก็เออมันก็โอเคอยู่นะ ใจก็อยากไว้ยาวแต่ก็ขี้เกียจไอ้นั่น ขี้เกียจสระเวลาสระแล้วมันนานแห้งมากผมเจนอ่ะมันเยอะดูดู ดูเนี่ยขนาดคอเดียวนั้นเนี่ยเยอะมาก เยอะมาก เดี๋ยวเราเซนตี้ออกมาแล้วจะกลับบ้านกันละ เราดูนางก่อนว่านางถอนออกมาแล้วจะเป็น นางจะร้องไห้ไหม ไหนมาดูดิ นางมาแล้วว่าทำไมเอาปากอะ
อย่าเลือดออก
<laughs>
ไหนให้ให้ให้พี่เขาดูสิ
ไหน
ยีฟันดิ
ยิ้ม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 
ฮะ
ยีกันยียีฟันไง
โอ๊ย
ไอ้สาวฟันโหล
ไปไปขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นมาขึ้นมา
เออเดี๋ยวร้อนหมดแล้วอ่ะ
มาเร็วๆสกายขึ้นมา
ต้องไปรักษารากฟันนะคะสตี้เหมือนกับเยเจี๊ยบ
โอ้แพง
สามพันห้า
ของเงินที่สามพันห้าเหรอ
อ๋อของเด็กนะเนี่ย
ของเงินเจ๊มาหกพัน
เออ
รักษานะหกพันแล้วก็ไปทำอะไรครอบอีกอ่ะ
ครอบอีก
หมื่นสอง
โอ้โห
รวมแล้วเป็นหมื่นแปดนะคะ ฉันไม่มีปัญญาหรอกจ้า
ยังเหลือ แปดพันนั่นก็ปวดมากเลยเหรอคอย
โอ้ยอย่าไปเติมเข้าไปเองสิ้นเดือนของพลอยอะ
อะไรเดี๋ยวไปเอาเงินแม่อีกแล้วเหรอ
เงินในตี้ฝากไว้
เงินมันนั่นแหละแต่ว่าวันนี้ไหม
เหรอ
ใคร
เราว่าจะไปทาเธอ
เออ จ่ายได้หรอกพอบอกสิ้นเดือนค่าคอมไม่ออก
กดออกกดออกอยู่บ่
อืม
เงินเดือนไปสองหมื่นค่าคอมอีกหมื่นกว่าบาท ก็ในนี้ก็หกพัน เหลือ
อืมเหลือก็เหลือไปรับน้องฟ้าด้วยปะ
พลอยเพชรมาแม่พลอยจ่ายค่าบ้านถูกไหม
น้องขอก่อน
ค่าเงินเดือนไปสองหมื่น
อืม
ค่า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 
ไอ้เจี๊ยบไอ้เจี๊ยบ
อืม
ค่าคอมหมื่น
หนูคุยอะไรออกเลยต้องคุยแบบเนี้ย
หมื่นกว่าบาท
เออน้อง
มันคนเป็นบ้อยเลยอ่ะ
ก็สามหมื่นแล้วอะยังไม่ใช้อะไร
เป็นใบ้เลยเหรอเหมือนคนเป็นใบ้เลยเหรอ
ดีแล้วแหละน้องเป็นใบ้มั่งเหอะ
ก็จะจ่ายไปเลยทั้งนั้นอะ
เหมือนคนเป็นใบ้เลยเหรอ
แม่ว่า
เออ
อือ
จะจะจ่ายยังไงก่อนนะ
ไม่แล้ว
มันเป็นใบ้เลยเหรอนะ
จะจ่ายทั้งหมดเลย
ไม่อะไรไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
จ่าย
หรือ
รถไถนะ
ไม่รู้เรื่องเลยจริงดิ
ว่าเขาก็ลดละสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
เอ้ยไหนจะชูอีกายอยู่ไหนอีกายนะ
ก็สามหมื่นไม่ใช่เหรอ
เออ
ไหน
คนละหมื่น
สองหมื่นแปด
มันอยู่ไหน
อ๋อ
สองหมื่นแปด
ไม่เห็นมันเลย
ถ้าเราพอก็เติมไปสองหมื่นสอง
โอ้
อีกายมึงทำอะไรอีกาย
เพราะพลอยก็ต้องกักไว้เก็บไว้นี่
ทำอะไร
ไว้หนังส่งหนังสือให้ดี
อืม
ดีแล้วจะมีโอนบ้านเดี่ยว
มันก็เป็นใบ้เลยเหรอ แวะไปรับน้องฟ้าก่อนนะคะ กับเรา
เสียงมันไม่มีเลยนะของแม่เนี่ย
อะไร
เสียงเสียงอะไรเลย
แล้วก็เดี๋ยว เงินเดือนไหมเดี๋ยวเอาไปจ่ายค่ารถ ไว้ไว้กินเก็บไว้กิน
ไม่ก็ไม่เคยรู้ได้
ไม่ได้เงินเดือนเท่าไหร่
หมื่นสองมันให้พอหมื่นนึงมันก็เก็บไว้ซื้อของใช้อะไรของมันอ่ะสองพัน
เปลี่ยนซื้อของใช้ซื้อแต่ของเล่นอะไรไม่รู้
โอ้เขาทำงานเขาเหนื่อยเขาก็ ขอสองพัน
มาแล้วก็มานั่งต่ออยู่นั่นแหละ
เออความสุขของเขาเดือนละครั้ง เขาก็เออแล้วแต่สองพัน
เออค่อยช่างมันเลยมันทำงานเหนื่อยเนาะ อันนี้วัดอะไรอีกล่ะ
จะเล่าให้ฟังไอ้ไหมอะนะ
ว่า
ตอนแรกๆอ่ะมันไม่ได้ให้เงินอย่างนี้นะนะแม่เนาะ มันให้เดือนละห้าพันที่เหลือมันเก็บ
อืม
แรกๆอะนะ
อืม
แล้วมีทะเลาะกันอยู่รอบหนึ่ง
อืม
ทะเลาะแล้วมันหนีกลับบ้านอ่ะ
เออ
มันหนีกลับบ้านแล้วว่าเอาเสื้อผ้าใส่ถุงขยะสีดำกลับเลย
อืม
คือน้อยใจแรงๆแบบน้อยใจมาก
อืม
แล้วเขาก็กลับไปทบทวนตัวเองประมาณอาทิตย์หนึ่งคือไม่คุยกันแบบติดต่อไม่ได้เลยนะ
อืม
มันบล็อกทุกช่องทางติดต่อไม่ได้มาคือไม่ได้คุยกันเลยอะ
อืม
แล้วอยู่ดีมันทักมา
เออ
มันบอกว่า ฉันรู้แล้วว่าครอบครัวคืออะไรเขาทักมาอย่างนี้
เออ
เขาพูดอย่างนี้จริงๆว่าฉันรู้แล้วว่าครอบครัวคืออะไร
อืม
เดี๋ยววันที่นี้ฉันจะกลับไปมันพูดอย่างนี้
เออ
เออมันก็กลับมา
อืม
พอมันกลับมาก็มีก่อนมีทะเลาะอีกรอบหนึ่งเนาะใช่ไหมแม่ที่มาอยู่บ้านหลังเนี้ย
อืม
ทะเลาะกันรอบนึง แล้วทีเนี้ยน้าติ๋วก็เรียกคุย
เออ
ว่าไหมเราไปคิดดูนะว่าจะอยู่กันเพื่ออะไรจะอยู่กันยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็ไปคิดเขาก็ทบทวน เขาก็เลยตั้งแต่ตั้งแต่นั้นมาเขาก็เลยให้เอาเงินให้หมดเลย ตอนแรกเขาเอาเงินให้หมดเลย เงินเดือนเขาเท่าไหร่เขาก็ให้หมดเลย
อืม อืม
แล้วเขาก็บอกว่าเขาแบบทำงานมาเขาก็อยากจะมีแบบว่า บางทีมันก็อยากจะซื้อเสื้อเสื้อใส่กางเกงใส่อะไรของเขาอะ
อืม
เขาไม่อยากขอพลอยเขาอยากกักไว้อย่างเงี้ย
อืม
หรือบางทีเขาก็ชอบซื้อของให้อย่างเงี้ยไอ้ไม้ไม่ชอบซื้อของให้พลอยอะ
อืม
แต่เขาแบบไม่อยากขอพลอยไง
อืมอืม
มันก็บอกว่างั้นขอไว้เดือนละสองพันหมื่นสองของเขาอะ
เออ
ขอเงินไว้เดือนละหมื่นเอ้ยพันสองพัน จะไม่ขอแบบจะซื้ออะไรของเขาอย่างเงี้ยจะแบบจะได้แบบซื้อถุงเท้าซื้อ อะไรของเขานั่นแหละส่งให้แม่เขาบ้างเดือนละห้าร้อยเหลือๆมันเรื่องของเขาไงผมก็บอกเออก็ได้ผมก็บอกงี้แล้วพอบอกแล้วจะเอาเงินไปทำงานวันเท่าไหร่
อืม
มันบอกว่าเอาไปแค่วันละห้าสิบหกสิบก็พอแล้ว พอเป็นคนไม่ได้บอกว่าจะเอาไปวันละร้อยพอบอกวันละร้อยก็ได้ผมไม่เอาอะยังไงก็กลับมากินข้าวบ้าน
อืม
มันก็เอาเงินไปวันละห้าสิบหกสิบจริงๆนั่นแหละ
อืม ไอ้ไม้น่ะมันก็ดีอยู่ดอก
มันก็ดี
แต่มันไม่ดีแต่พอมึงอ่ะมันไม่ดี
มันก็ดีมันก็ดีอ่ะมันไม่คนไม่ค่อยพูดมันทำมันทำให้มันทำให้ทุกอย่าง
อืม
มันบ่นมันเหนื่อยมันไปทักมัน
มันระบ่นเหนื่อยอยู่
บอกให้ช่วยกันช่วยกัน
เอาจริงมันอ่ะมันมันมันทำให้ทุกอย่างจริงพอพูดถึงอะพอก็ไม่ดีแหละถ้าเรื่องงานบ้านอะมันบอกบางอย่างมันก็อยากให้เมียทำบ้างแหละอย่างมัน
ก็ใช่ไงพวกมันเป็นไม่เบิ้งไม่บ้าน
มันอะร้องมันเคย มันเคยร้องไห้รอบนึงบอกว่ามันอะน้อยใจมากที่พลอยไปทักว่าไม่ทำไมมึงใส่เสื้ออย่างงี้วะคือเสื้อผ้าปั่นเนี่ยมันมันยับแล้วเสื้อก็ยับไปทำงานแล้วหนูไปทักไอ้พลอยก็ไปทักมันอีก
อืม อืม
มันร้องไห้แล้วมันรู้สึกน้อยใจแบบรู้สึกแย่มากที่ คือมันรีดผ้าไม่เป็นอะเข้าใจไหม
เออ
แล้วแล้วเมียเมียคนอื่นยังรีดแล้วเมียมันทำไมไม่รีดผ้าให้มันบ้างอะไรอย่างงี้
อืม
ไม่รีดไม่ว่าแม่งมาทักให้แบบรู้สึกแย่อีกอะไรอย่างงี้
อืม
เออเขาเป็นคนเซนซิทีฟไหมไหมอะเป็นคนคิดลึกซึ้ง
มึงก็ไม่บอกมันว่ามึงจะไปร้องไห้ทำไมขนาดกูยังไม่เคยรีดใส่เองเลยมึงก็ไม่บอกมันล่ะ
โยจะบอกว่ามีแต่แม่ค่ะทำให้นี่แม่เพิ่งจะหยุดทำเองค่ะ
<laughs>
แม่บอกว่าตั้งแต่มีไอ้ไม้นี่แหละแม่เพิ่งจะหยุดซักผ้าให้ค่ะ
เออมันเรื่องอะไรล่ะเออผัวก็มีแล้วจะไม่ให้แม่นั่นอีก
เอาก็เมื่อก่อนเนาะ
เออ ถึงน้องฟ้าแล้วจ้า
เออก็ประมาณนี้
บอก เออให้รถให้มันเก็บบ้านล้างถ้วยกับมึงก็ซักผ้า
เออก็นั่นแต่นั้นมาก็เลยนั่นแหละแยกกันก็เลยว่าไม้เธอก็ซักเออเธอก็เก็บห้องเพราะมันไม่ให้พอเก็บห้องบอกพอเก็บไม่สะอาด
มันก็จริงของมัน
มัน มันจะเป็นคนเก็บห้อง
อืม
ก็บอกถ้าทำช่วยผมอะไรสักอย่างก็ได้
ปัดกวาดล้างห้องน้ำ แล้วมันให้พลอยรับหน้าที่ซักผ้า
ได้ช่วยผม
อืม
แต่พอไปซักปุ๊บมันก็บอกว่ามึงไม่รู้จักแยกผ้าเลยอันไหนผ้าสีคือเขาจะเป็นคนประเภทว่าผ้าขาวเขาจะซักมือไหมอะ
อืม
ผ้าขาวเขาจะซักมือไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าพลอยหรือเสื้อผ้าอะไรก็ช่าง เขาจะแยกผ้าขาวเขาจะซักมือผ้าสีเขาจะไปซักเครื่อง
อืม
เขาก็เลยตอนเนี้ยก็เลยกลับหน้าที่กันนะเนี่ย แล้วบอกซักผ้าไม่รู้เรื่องมันก็เลยต้องเป็นคนซักผ้าและพลอยล้างห้องน้ำ
อืม
กับทิ้งขยะ
อืม งานมันแค่นั้น
ใช่
แต่มันก็ไม่ทำ
ก็ทิ้งขยะก็เป็นเซนตี้กับสกายไง
<laughs>
ล้างห้อง
ฟังเอานะคะฟังเอาค่ะ
มันบอกว่ามีดีแค่ทำกับข้าวให้มันกินนั่นแหละแล้ววันนั้นแล้วทีเนี้ยพอมันพูดงี้ผมก็โกรธผมก็เลยไม่ทำให้มันกินเลยอาทิตย์หนึ่ง มันก็เลยยอม เพราะมันทำกับข้าวไม่เป็น
มึงยังเล่นตัวได้อีกเหรอ
มี
หืมมึงยังเล่นตัวได้อีกเหรออีพลอย หืม
ผู้ชายรักผู้ชายหลงนะคะ
อืมอีอ้วนมึงหลงตัวเองเหลือเกิน มึงอย่านะผู้ชาย
ก็มึงก็ด่ามันสิไหมมึงก็ว่ามัน
อืม
มันไม่กล้า
แม่มึงน่ะช่วยไอ้ไม้ด่ามึง
ว่า ว่ามันเดี๋ยวมันก็เลยผมหนีอีกแม่มันเดี๋ยวมึงเอากลับบ้านมึงไปเลยบ้านมึงอยู่ไหนมึงกลับมันไปเลย
เออ
ปากไม่ดีนะมึง
กลับบ้านผม
มันน่ะทุกวันนี้มันฉลาดนะเดี๋ยวนี้มันจะเอาอะไรมาฟ้องแม่นะเวลาคนงี่เง่าอ่ะ
อืม อืม
เดี๋ยวนี้มันเอามาฟ้องแม่นะนี่ยังงงว่าเฮ้ยสรุปแม่กูหรือแม่มึงเนี่ยมันก็หัวเราะ
ถูก ถูกของมัน ก็แม่มันไง
แม่
ก็มันบอกก็จริงมันไอ้รถคันที่ซื้อเนี่ยไอ้เวป้าใช่ไหม
ไม่ว่าตลอด นั่นไง
อืม
มันบอกว่าทำไมไม่ซื้อถูกถูก
พ่อออโต้ นั่นแหละเขาอยู่ฝั่งนี้
ผ่อนพันกว่าบาททำไมต้องไปเอาผ่อนแล้วเนี่ยมึงอะชอบทำอะไรเกินตัวอย่างงี้ใช่ปะ
อืม อืม
มันเวลามันพูดอะไรถูกปุ๊บพอจะโมโหเพราะพลอยผิดไง
อืม
เออก็ทำไมไม่ซื้อถูกซื้อสกู๊ปโปงสกูปปี้อะไรเงี้ยมันก็จบแล้วเข้าใจไหม
อืม
มันก็ถูกของมัน
แต่มึงก็โมโหไหมเพราะมึงผิดไง
อืม ใช่ นิสัยราตนะเกินไปหน่อยไม่ได้นะ
เออเขาอ่านอะไรนะ
มึงไม่ใช่ได้แต่น่าเกินหรือได้มาทั้งตัวทั้ง ทุกสิ่งทุกอย่างน่ะ
คนอะไรอ่ะ
เออนั่นแหละไม่ไหวเลยวะ
ที่ทีนี้มึงต้องเรียก มันไม่แปลกเลยนะอีทันตี้ อย่าไปเรียกตีแต่หน้าแปลกอย่างเดียวไม่ได้ ก็มันแปลกเหมือนกันไง
ไปค่ะไปรับค่ะเร็วๆเร็ว
ไหนอะ จ้าจอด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 ไปก่อน
แม่น้องชายออกแล้ว
ไปแล้วเหรอ ฟ้าเอ้ย ฟ้า ไม่ไปเหรอ ไม่ไปเหรอ ไปก็ลุกเด้เขาเอารถมารับแล้ว วิ่งเลย วิ่ง วิ่งเร็วๆเอาสวัสดีค่ะก่อน ดีค่ะก่อน เมื่อเช้าเป็นอะไร ผีเข้าหรือผีออก ผีออก
ตรงไหน
เด้อะไรในรถน่ะ โอ้ยอยากไปแห้งอะไรเด้อพี่น้องเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่พุ่นน่ะ เอาให้ย่างดีฉัน อยากไปแห้งอะไรแล้วนี่เอาเอาเดินเดิน อ่ะแล้วนะเดินได้แล้ว ขึ้นรถเองก็ได้แล้วนู่นน่ะ โอ้ยเอาเอาเทิบขึ้นให้นะ อยากไปแห้งอะไรร้อนในมื้อเช้านี้ ทั้งตีทั้งขาเขา อยากไปเหรอมื้อเช้านี้ อะ ไปเด้อขึ้นขึ้นรถเร็วๆอันนั้นของเจี๊ยบซื้อไปกินที่บ้าน
ขึ้นหน้าสิ
กับ ขึ้นหน้ารู้แล้วเออมา พี่น้องคะมาหอนนี่ก็สิเก็บภาพบรรยากาศไว้ซ้ำนี่คุณเด้อจ้า ขอบคุณนะคะที่เข้าเบอร์มือมาชมนะคะขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณาด้วยค่ะเด้อ
ถือให้
ไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะอ่ะเด็กๆสวัสดีค่ะ แซนตี้ไม่ได้ยินเหรอ
สวัสดีค่ะ
ไปเลยเธอไปอีก
ฮะ
ครับ
เออสกาย
เธอไปอีก อ๋อเอามา
สกายเร็วๆ
ที่แหละสตอรี่
อ่ะเต้นเลย